โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบออเดอร์นะว่าส่งออเดอร์ยังไงให้คุ้มค่ากับของที่เราเสียไปนะครับ ก็คือหลักๆเลยคือออเดอร์เนี่ยเราต้องทำของตามที่เราเนี่ยเอ่อรับออเดอร์มานะครับ เราต้องส่งอาหารตามที่ได้ออเดอร์มา เวลาการส่งเนี่ยถ้าใครที่แบบว่าเลเวลน้อยๆเนี่ยมันก็จะได้ของที่น้อยใช่ไหมแต่ถ้าใครที่เลเวลหกแล้วเนี่ยมันมีวิธีการดูที่ง่ายมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยมันจะมีเป็นในส่วนของนี่เลยครับ ตั๋วแคทบอลนะ อันนี้จะเอาไปสุ่มตัวแคทบอลได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะครับรวมถึงกล่องตรงนี้ด้วยนะ กล่องตรงนี้มันก็จะสุ่มดอกไม้แล้วก็ตั๋วแคทบอลด้วยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของดอกไม้นะ ก็จะมีอยู่ประมาณสี่อย่าง ดอกไม้เนี่ยมันจะสุ่มระดับสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีทองนะครับ ซึ่งหลักๆใจความสำคัญของเราเนี่ย เราอยากจะได้อะไรก็เอาอันนั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าผมอยากจะได้ตั๋วนะครับ ตั๋วแคทบอล ผมก็จะเอาตั๋วแคทบอลเป็นหลักนะ อีกอันนึงเนี่ย ถ้ามันได้ไม่ดีเนี่ย ผมก็จะกดรีทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ความเปรียบเทียบกันนะ โอเค มาดูอันนี้นะครับ ในการเปรียบเทียบกัน อันนี้เนี่ย มันคือเนี่ยดูดิ ได้ตั๋วแคทบอลเยอะนะ แต่ว่าดอกไม้ที่เราได้เนี่ย อันนี้เราจะได้ดอกไม้ทองด้วย แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ในส่วนของตั๋วแคทบอล เราก็จะเอาตั๋วแคทบอลนะครับ อันนี้แล้วก็ กดทิ้งไปก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบกดนะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือหนึ่งเมืองเนี่ยสามารถส่งได้หนึ่งครั้งต่อวัน ให้เรามาดูอย่างนี้ครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าออเดอร์มันเป็นยังไง แบบนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือได้ตั๋วแคทบอลเท่ากันหนึ่งร้อยนะครับ ได้กล่องนะครับสิบกล่องเท่ากัน อี เอ็กซ์ พี เท่ากันนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะได้ดอกไม้สีทอง อันเนี้ยได้ดอกไม้สีสีม่วงนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะส่งอันไหน แน่นอนครับผมเราต้องเอาดอกไม้ทองอยู่แล้วครับ เพราะว่าดอกไม้ทองเนี่ยหายากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาส่งอันนี้นะ ถ้าหากว่าดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าได้ตามนี้ก็คือแบบ สามารถกดรับได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็ต้องรีตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งออเดอร์ที่มันเป็นดอกไม้ทองคู่กับในส่วนของตัว เอ่อแคทบอลนะครับแคทบอลหนึ่งร้อย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เลย อันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราสามารถรีได้นะเนี่ยอันนี้ก็คือแบบ อันนี้มันก็ได้ดอกไม้ทองด้วยนะ แล้วก็ตั๋วแคทบอลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถส่งออเดอร์ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันได้ อี พี น้อยก็ไม่เป็นไรครับอืมถึงแม้ว่าจะได้ อี พี น้อยก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็รีใหม่ไปเลยนะ เออนะครับ เดี๋ยวก็รอมันอีกห้านาที การที่เรารีใหม่เนี่ยเราก็ต้องรอห้านาทีนะครับ ในการที่เราจะรีในส่วนของตัวออเดอร์ใหม่นะครับ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาแคทบอลมาทำอะไรก็เอาแคทบอลเนี่ยเอาไปสุ่มกาชาในส่วนของนี่เลย ตรงคาเฟ่ของเรานะ แล้วก็จะมาสุ่มรับแคทบอลตรงนี้เลยอ่าใช้สามร้อยในการสุ่มห้าครั้ง หนึ่งครั้งเนี่ยใช้หกสิบนะครับ โอ้โห ได้ตัว เอส อาร์ แล้วก็ตัว อาร์ เอส อาร์ เนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยออกนะ <laughs> ก็ขอให้เพื่อนๆไม่เกลือแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ผมแล้วกันลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ